ชุดนี้ก็จะมีป้อนเสริม
ค่ะ
ป้อนเสริมกินเองได้แล้วบางส่วนอันนี้ก็สวยบินได้แล้วครับ อันนี้อ้วนตับเลยหัวกลมค่อนข้างใหญ่น้ำหนักนี่โลโลกว่าๆโครงสร้างใหญ่ครับแล้วก็อก
ค่ะ แล้วก็สีแดงอกแดง
ใช่ครับอกก็จะแดงเนี่ยใต้ปีกก็จะแดงสังเกตดู
ค่ะ โอ้นี่ขนาดยังเล็กนะ
ใช่ครับ
ค่ะ โอ้
นี่กำลังโชว์พลังเลยโชว์พลังใกล้ๆจะบินแล้วกินเก่งย่อยดีย่อยไวมากครับผมตัวเอ็ดเวิร์ดนี่เชื่องมากเอ็ดเวิร์ดเชื่องเล่นได้นะตัวแรกนั่นนะพยักหน้าดิ
โชว์ละโชว์ละโชว์เลย ค่ะ เลยด้วย ค่ะ โอ้ อ้าว <laughs> อ้าว
ตัวหน้านี่จะเป็น Blue Age นะครับผม อันนี้ก็เป็นเพศผู้ครับ Blue Age นี่เช็คเพศแล้วเป็นเพศผู้อายุประมาณ สี่ห้า เดือนเหมือนกันหัวฟูตัวตัวใหญ่อยู่ครับแต่ชุดนี้ก็ตัวใหญ่หลายตัวครับ ลูกค้ามาคัดกันได้อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละสี่ร้อยบาทครับผมจะมี Gloster แล้วก็จะมีธรรมดาแล้วก็จะมี Red Factor ครับผม
สวยมากเลยครับเนียน
ใช่ครับค่อนข้างสวยครับและนกนิ่งด้วยไม่ไม่ค่อยตื่น
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้าน <laughs> นกแก้ง อันดามันนกสวยงามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ว่าไงลูก
ชุดนี้ก็จะเป็นลูกป้อนนกแก้วคลาคลากันนะจะมี cockatiel มี green cheek มี ringneck ครับผมลาที่นี้จะเหลือค่อนข้างน้อย
ค่ะ
ครับก็นกเขาจะไม่ใช่ฤดูของเขาจะมีน้อยหน่อยครับช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าฝนละ
ค่ะ
จะมีเป็นบางชนิดที่มีค่อนข้างเยอะ cockatiel ก็ราคาเดิมๆก็เริ่มตั้งแต่หกร้อย เจ็ดร้อยราคาก็ตามสีตามไซส์ครับผม
ค่ะ
ราคาก็ตามสีตามไซส์แล้วก็มี green cheek green cheek ก็มี normal cinnamon pineapple ก็ราคาก็ตามสีตามไซส์เหมือนกันเริ่มตั้งแต่เจ็ดร้อย แปดร้อยครับผม แล้วก็จะมี ringneck อยู่ตัวหนึ่ง
อ๋อ วันนี้ได้เจอลิงเด็ด
ringneck อ่าครับเริ่มบินแล้วแต่ว่าลูกค้ามามา turn มาขลิบปีกไป
ค่ะ
เป็น grey lacewing ตัวนี้ตัวละ ห้าพัน อันนี้เชื่องป้อนเสริมเริ่มกินอาหารเองแล้ว
ค่ะ
ลูกค้าขลิบปีกไปหน่อยหนึ่งวันนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นโนรีไป
ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับแต่นี้เชื่อง
ค่ะ แล้วลูกเล็กกว่านี้ยังพอมีเข้ามาบ้างไหมพี่ช่วงนี้
อ่าช่วงนี้จะมีแต่สีสูงๆครับของผมจะมีพวกอ่าสีสูงๆพวก pied อะไรพวกนั้นนะพวกม่วงพวก
อ๋อ ยังมีเหรอคะ
มีครับ แต่ไม่ได้เอามาเลยช่วงนี้เพราะว่าอันนั้นราคาค่อนข้างสูง
อ๋อ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะป้อนให้กินเองแล้วก็อ่าส่งลงเพจ
ค่ะ
ถ่ายรูปลงเพจให้ลูกค้าจองครับ
ค่ะ
ก็มันจะเป็นพวกสีสูงๆซะส่วนใหญ่ครับ
ตอนนี้เราไม่เจอซันเลยนะคะพี่
นี่กำลังโพสท่าด้วย ซันหมดเกลี้ยงแล้วครับยังไม่มีลูกค้ามาส่งอาทิตย์นี้
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วขายดีอาทิตย์ที่แล้วเยอะครับขายดีมาก
โหซันขาดนะ ค่ะ แต่ก็ยังพอมีเข้ามา
มีเข้ามาเรื่อยๆครับมีเข้ามาเรื่อยๆซันตอนนี้ก็อยู่
ราคาประมาณเท่าไหร่พี่ถ้าเป็นซัน
สองพัน กว่าบาทครับผม
ค่ะ
ราคาก็ตามสีตามไซส์ขึ้นอยู่กับสีด้วยถ้ายิ่งเหลืองมากก็ราคาก็ยิ่งสูงขึ้นครับผม
ค่ะ เขาโพสต์โชว์ใหญ่เลยไงเนี่ย
เพราะตัวใหญ่เลยเนี่ยไม่ไม่ซูมก็เลยเนี่ยเขาแอคท่าหลายท่าแล้วเนี่ย
อ่า ค่ะ โชว์โชว์ใหญ่เลยอันเนี้ย
อืม
ค่ะ
ตัวใหญ่เลยเนี่ย
<laughs> ไม่สนใจใครละ
ตอนนี้ก็ราคา ห้าพัน บาทนะครับผมเป็น
แต่ยังไม่ทราบเพศนะพี่
เป็น grey lacewing ยังไม่ทราบเพศครับ
ค่ะ
โตขึ้นจะเป็นหัวสีขาวหางสีขาวครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นลูกนกฟอร์พัดนะครับผม อาทิตย์นี้ก็เหลือค่อนข้างน้อยเหมือนกันชุดนี้ก็จะมีป้อนเสริม
<chuckles> ค่ะ
ป้อนเสริมกินเองได้แล้วบางส่วนอันนี้ก็สวยบินได้แล้วครับ
ค่ะ <chuckles>
อันนี้ราคาก็เริ่มตั้งแต่ สี่ร้อย ห้าร้อย ครับราคาก็ตามสีตามไซส์
เตรียมทะยาน
อันไหนห้าร้อยครับพี่ ห้าร้อยก็จะเป็นพวกพาสเทลครับ ใช่เนี่ยพวกพาสเทลพวกนี้ก็จะเป็น pastel green เหมือนกันจะออกเขียวๆเหลืองๆมีทั้งเพศผู้เพศเมียเลยครับ
ค่ะ <chuckles> จะบินอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
ใช่ครับ เพศนี้เหลือค่อนข้างน้อยครับ
ค่ะ วันนี้เหมือนเรามาลูกป้อนน้อยเลยเนาะ
ใช่อาทิตย์ที่แล้วอะเยอะอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มา
ค่ะ
นกเยอะมาก
<laughs> ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วก็คนเยอะ ชุดนี้ก็จะเป็นลูกนกมาคอนะครับผมเป็นเพศผู้นะครับผม เพศผู้อายุประมาณห้าสิบวันครับ สี่สิบห้าถึงห้าสิบวัน
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทครับผม อันนี้อ้วนตับเลยหัวกลมค่อนข้างใหญ่น้ำหนักนี่โลโลกว่า
โลกว่าแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ประมาณโลเกือบสองขีดครับ
มาคอตอนนี้ก็มีเข้ามาตลอดไหมพี่
มีที่ร้านก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับมีมีมีเกือบทุกอาทิตย์ครับผมพวกมาคอพวกกระตั้วอะไรบางนี้ก็มีเรื่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะพี่นี้
อ่าตัวนี้ราคา สามหมื่นแปดพัน บาทครับผมสำหรับลูกค้าทางช่องก็ถ้าทักเข้ามาก็เดี๋ยวมีลดพิเศษให้นิดนึงครับผมถ้ามารับเองนะครับผม
ค่ะ เราเช็คเพศหรือยังนะคะ
อ่าเช็คเพศแหละครับอันนี้เป็นเพศผู้ครับ
เพศผู้
มาคอตอนนี้ที่ร้านมีทั้งเพศผู้เพศเมียครับอ่าเพศเมียนี้เริ่มเริ่มแพ้อาหารเริ่มจะหัดบินแล้วครับผมเพศเมียนี่เกือบสามเดือน
ค่ะ
ตอนนี้นี่สองเดือน
ค่ะ
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นอ่า นกแก้วฮาร์เลควีนนะครับผม อันนี้จะใหญ่กว่าบลูโกนิดหนึ่งน้ำหนักตัวนี้ก็ประมาณอ่า โลกับสี่ขีด
ค่ะ
โลสามขีดสี่ขีดครับผมตัวค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
อันนี้เป็นเพศผู้อายุประมาณห้าสิบวันครับผม เพศผู้อายุประมาณห้าสิบวัน ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับผม
เป็นเพศผู้นะคะ
ใช่ครับผมราคาหนึ่งแสนสองหมื่น
ค่ะ
บาทครับผม
เช็คเพศให้แล้วด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ เขาเป็นลูกผสมระหว่างอะไรกับอะไรนะพี่
เอ่อ green wing กับ blue gold ครับ
ค่ะ ราคาก็จะสูงขึ้นเลยนะพี่
ใช่ครับอกก็จะแดงตอนโตอกจะแดงแดงส้มๆครับเนี่ย
ค่ะ เขาจะได้อะไรอ่ะพี่โครงสร้างที่ใหญ่
โครงสร้างใหญ่ครับแล้วก็อก
ค่ะแล้วก็สีแดงอกแดง
ใช่ครับอกก็จะแดงเนี่ยใต้ปีกก็จะแดงสังเกตดู
ค่ะ โอ้นี่ขนาดยังเล็กนะ
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าโตนี่จะแดงกว่านี้ไหมพี่
ใช่ครับตัวก็จะแดงค่อนข้างแดงเยอะมากอกจะค่อนข้างแดงมากใต้อกสังเกตดู
ค่ะ
นี่ขนาดขนน้ำหนาม
ค่ะ อ่า
โครงสร้างก็ค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
อ้วนตับตัวนี้
อ้วนมากเลยอะตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่
แต่ไม่ค่อยเห็นนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
แถมสองลดได้ไหมครับเนี่ย
ก็ราคาค่อนข้างสูง ก็ถ้าลูกค้า จากทางเพจก็แจ้งกันมานะสามารถลดได้อีกนิดหน่อยครับผมเดี๋ยวมีส่วนลดให้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่าตัวนี้ก็เป็นนกแก้วมาคอนะครับผมอายุสองเดือนกว่าๆนะครับผมอันนี้ก็ใกล้ๆบินแล้วครับผม
ค่ะ ไกลบินได้
อันนี้เป็นเพศเมียสาวน้อยกำลังสวยน่ารักขี้อ้อนครับผม ขนก็สวยมากใช่ครับเช็คเพศแล้วราคาอยู่ที่อ่าสี่หมื่นบาทครับ
เช็คเพศแล้ว ค่ะ โอ
นี่กำลัง้ โชว์พลังเลยโชว์พลังใกล้ๆจะบินแล้วกินเก่งย่อยดีย่อยไวมากครับผม
โชว์ละโชว์ละโชว์เลย ค่ะ ค่ะ
สองชั่วโมงก็ย่อยหมดแล้วสองชั่วโมงกว่าๆไซส์นี้นี่ป้อนอยู่สามมื้อครับผมเช้าเที่ยงเย็นวันละสามมื้อมื้อละหกสิบซีซีครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้วโนรีเชื่องเชื่องนะครับผมจะเป็นอ่าด้านหน้านี้จะเป็นเอ็ดเวิร์ด ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นเอ่อ rainbow อันนี้เชื่องทั้งสองตัวนะครับผมขี้เล่นนี้จะติดคนหน่อย
<laughs> ค่ะ
เชื่องทั้งสองตัว
ค่ะ อันนี้ให้กินผลไม้
ตัวหน้านี้ราคาอยู่ เก้าพัน บาทครับเอ็ดเวิร์ดส่วนด้านหลังนี้จะเป็น rainbow ตัวละ หกพันห้าร้อย บาทครับราคาเขาไม่แรงครับผมเป็นนกอายุประมาณสองปีอันนี้พร้อมผสมยังไม่ได้เช็คเพศครับผม
ค่ะ เขาสามารถผสมพันธุ์กันได้ไหมเนี่ยพี่
ข้ามพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ได้ครับพวกนี้ข้ามได้ครับใช่ครับผม
ข้ามได้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
พวกโนรีถ้าเวลาข้ามสายพันธุ์มาสีก็จะค่อนข้างสวยเพราะว่า
ลูกจะสวยสีจะแปลกเหรอคะ
ใช่ครับโนรีเป็นนกนกดั้งเดิมเป็นสีสีฉูดฉาดอยู่แล้วแล้วเวลาลูกเวลาไขว้ออกมาอย่างบางสีเนี่ยค่อนข้างสวยมากครับ
ค่ะ โอ้ น่ารักเชียวดู เชื่องไหมเนี่ย
เชื่องจับเล่นได้ครับ
เชื่องเนาะ จะเข้าหาคนอย่างเดียวเลยด้วย
ใช่ครับ อ่าตัวเอ็ดเวิร์ดนี่เชื่องมากเอ็ดเวิร์ดเชื่องเล่นได้นะตัวแรกนั่นนะพยักหน้าดิ
ค่ะ โอ้ อ้าว <laughs> อ้าว โอ้ กินก่อนลูกกินก่อน
ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้วโนรี black cap นะครับผมอีกตัวด้านหลังจะเป็น red โนรีนะครับผมจะต้นค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
นี่ก็ยังไม่เช็คเพศเหมือนกันโตจากลูกป้อนเอา
ตัวใหญ่
black cap โตจากลูกป้อนครับ
ค่ะ
อ่า red โนรีเนี่ยเป็นนกนำเข้าครับผมอายุประมาณ
ตัวใหญ่มาก
เกือบสองปี
ค่ะ
ส่วน black cap นี่อายุสองปีกว่าเกือบสามปีครับ อันนี้กินได้ทั้งผลไม้ก็แล้วก็พวกธัญพืชครับผม
อันนี้พี่จับคู่กันเหรอคะ
อ่าเข้ามาเป็นคู่คู่ลูกค้าเอามาเป็นคู่คู่ครับผม
อ๋อ ค่ะ
ชุดนี้ก็เชื่องจับเล่นได้ black cap เชื่องจับเล่นได้ครับ
ค่ะ ราคายังไง
ตาจัด คู่นี้ขายอ่าราคาคู่ละหมื่นแปดครับผม
ค่ะ
สำหรับลูกค้าทางช่องเดี๋ยวแจ้งมาสามารถลดพิเศษให้อีกครับผม
ค่ะ
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้วโนรี rainbow นะครับผมตัวนี้จะอกส้มๆหน่อยค่อนข้างสวยอายุสองปีกว่า อันนี้ก็มาเป็นคู่ยังไม่เช็คเพศครับผมแต่เขาก็อยู่ด้วยกัน ราคาคู่ละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับผม อันนี้ก็สวยๆตาจัดๆเลยครับผม
ค่ะ
สีค่อนข้างฉูดฉาดมาก
โนรีที่ร้านก็มีเยอะนะวันนี้
วันนี้มีมีหลายขายไปหลายคู่แล้วเหมือนกันครับผม
ค่ะ
ถ้ามาที่ที่แล้วน่าจะได้ขายอีกหลายคู่
ค่ะ เขาเหมือนไม่กินผลไม้อะเขาจะจิกมือพี่หรือเปล่า
จะประมาณนั้น หลอก
จะกินนิ้ว
หลอกล่อทำเป็นจะกินน่ะเอาไปแล้ว
โอ้เอา จะจะเอาทั้งชิ้น ไม่ยอมที่แบบว่าให้ป้อน
ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว ringneck นะอายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนครับจะมีสองสีก็คือจะมีโคบอล ตัวหลังจะมีโคบอลจะเป็นโคบอลไม่ทราบเพศนะครับแต่ดูท่าทางน่าจะเป็นเพศผู้เพราะปากค่อนข้างเข้ม
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวตัวแรกตัวหน้านี่จะเป็น blue age นะครับผม อันนี้ก็เป็นเพศผู้ครับ blue age นี่เช็คเพศแล้วเป็นเพศผู้อายุประมาณ สี่ห้า เดือนเหมือนกันครับอันชุดนี้ไม่ต้องป้อนแล้วกินกินเองครับผม
ค่ะ
กินอาหารเองได้แล้วไม่ต้องป้อนครับ โคบอลนี่ราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาทครับสำหรับลูกค้าทางช่องแจ้งเข้ามาเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผม แล้วก็บลูบลูเอทนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ อันนี้จะเป็นสีสูงบลูเอท
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว ringneck นะครับผมอันนี้เป็นนกสีเขียว split เหลืองนะครับผม
อ๋อ สปิดเหลือง
ใช่เป็น split เหลืองจะเหลืออยู่แค่สามตัวเหลือเพศผู้หนึ่งตัวตัวเมียสองตัวครับอันนี้ราคาอยู่ที่สี่
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทต่อคู่ครับผม
ค่ะ อันนี้เพศผู้ก็วงแหวนออกแล้วนะ
ใช่ครับผมอายุปีกว่าครับเป็นนกตัวค่อนข้างใหญ่ครับผม
ค่ะ
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนกหงส์หยกอังกฤษนะครับผมอายุประมาณสี่เดือน อันนี้ก็เกรดเลี้ยงเล่นครับผม
ค่ะ
ก็บางตัวก็หัวฟูตัวตัวใหญ่อยู่ครับแต่ชุดนี้ก็ตัวใหญ่หลายตัวครับ ลูกค้ามาคัดกันได้อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละสี่ร้อยบาทครับผม
ค่ะ ตัวละสี่ร้อย
ราคาพิเศษ ใช่ครับผม
ค่ะ
เป็นเกรดเลี้ยงเล่นใช่ครับ
ราคาพิเศษไปเลยเนาะ
มีหลากสีอยู่
ค่ะ มีเข้ามาตลอดไหมคะพี่
ที่ร้านก็มีเรื่อยๆครับถ้าเป็นพวกอังกฤษ
ค่ะ
เยอรมันพวกนี้จะมีเข้ามาเรื่อยๆครับ ชุดนี้ก็จะเป็นนกหงส์หยกฮอลแลนด์นะเป็นสีแฟนซีหน่อยพวกนี้จะเป็นสีหวานๆแฟนซีค่อนข้างหลายตัวชุดนี้ก็มีลูกค้าเลือกเลือกไปค่อนข้างเยอะแล้วเมื่อเช้าครับอันนี้มาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม จะเป็นนกอายุประมาณสี่เดือนห้าเดือนอันนี้เป็นนกพร้อมทำสวยๆเลย
ค่ะ
เพศเมียค่อนข้างเยอะด้วยในนี้
มีเข้ามาตลอดไหมพี่
มีเข้ามาตลอดครับนั่นน่ะตัวที่สามก็สวยตัวหลัง
ค่ะ
หลังเป็นเกล็ดสีดำ ตัวนี้ราคาพิเศษ ชุดนี้ก็จะเป็นนกอ่าเลิฟเบิร์ดนะครับผมเป็นนกรุ่นอายุประมาณสี่เดือนห้าเดือนครับอันนี้เป็นนกล่างราคาตัวละสองร้อยห้าสิบบาทครับผม
ค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับช่วงนี้ครับ
ค่ะ
ราคาพิเศษกันเลย
สองร้อยห้าสิบ
ใช่ราคาสองร้อยห้าสิบบาททุกตัวครับผมคละคละสีกันมีทั้งขอบตาแล้วก็ไม่ขอบปนกันราคาเดียวกันเลย
อ่ารวมกันเลยเนาะ
ใช่ครับผมราคาเดียวกันเลยครับ
ค่ะ มีให้เลือกหลายสีเลยอ่ะ
ใช่ครับผมมีให้เลือกหลายสีเลยครับผม อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนกเลิฟเบิร์ดนะผมเป็น double yellow นะครับผมอันนี้ราคาตัวละหกร้อยบาทครับนี่ก็จะเป็นนกรุ่น
ค่ะ
อันนี้ก็เหลือไม่กี่ตัวครับจะเป็นนกรุ่น คอลึกๆเลยครับ
ค่ะ
อกส้ม สีค่อนข้างแปลดหน่อย
ใช่
ชุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel พร้อมทำนะครับชุดนี้ก็จะค่อนข้างสวยจะมีพวก pied แล้วก็จะมีเหลือง
ค่ะ
สวยๆหน่อยสีจะ สว่างสว่างหน่อย pied ก็เก้าร้อยสีเหลืองก็ หนึ่งพัน บาทครับผม
ค่ะ
เป็นพวก white face พวกมุกก็ตัวละ หนึ่งพัน บาทครับ
แอบเห็นมีเลิฟเบิร์ดหรือเปล่านะไปอยู่ด้วย
ตัวนั้นเป็น forpus ครับ
อ๋อ forpus เหรอ
ก็อยู่กับใครไม่ได้เขาก็ไปกัด
อ๋อ
ก็ต้องไป
เลยต้องมาอยู่กับ cockatiel
ให้ ใช่ครับย้ายมาอยู่บ้าน cockatiel ก่อนเพราะว่าเขาดุเหลือเกิน
อ๋อ อ๋อ กัดเขา
กัดเขาไปทั่วทั่ว
<laughs>
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel พร้อมทำอายุ แปดเก้า เดือนนะครับผมอันนี้ก็ราคาเริ่มตั้งแต่ แปดร้อย เก้าร้อย นะครับผม ราคาก็ตามสีตามไซส์เหมือนกันชุดนี้ก็สวยๆนิ่งๆหลายตัวไม่ค่อยตื่นนะครับนี่เราเปิดกรงถ่ายกันใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวข้างบนก็นิ่งมากเลย ข้างล่างก็กินกันใหญ่เลย
นิ่งมากเราเปิดกรงถ่ายกันเลยเห็นไหม
ค่ะ <chuckles>
นี่ถ้าเป็น white face นี่ก็สวยนะครับ white face ตัวที่สองเนี่ยด้านไหนด้านด้านขวามือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเขาไม่กล้าออกมาเดี๋ยว
<laughs>
จะบินสวนออกมาก็เจอฝ่ามืออรหันต์
หรือหรือแม้คนถ่ายก็จ่ายเหมือนกันนะ
<laughs> คนถ่ายใจอีกแล้ว <chuckles>
ชุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel พร้อมทำนะครับผมอายุ แปดเก้า เดือนเหมือนกัน
ค่ะ
พวกนี้ก็จะนิ่งๆหน่อยไม่ค่อยตื่นก็อ้วนๆตุ๊บตับหลายตัวราคาเริ่มตั้งแต่ เจ็ดร้อย แปดร้อย บาทถ้าเป็นสีดำพวก normal ก็ราคาเจ็ดร้อยบาทครับผม
ค่ะ
พวก pied พวกมุกก็แปดร้อย เก้าร้อยก็ราคาตามสีตามไซส์ครับสีขาวก็พันสองครับขาวก็สวยนะ
ค่ะ ขาวก็สวย
ตัวอ้วนตับเลย นี่ก็เชื่องนี่ก็เปิดกรงถ่ายกันเลยครับตัวด้านหลังตัวตัวมุกไอ้ตัว pied
อ่า ข้างในสุดอะค่ะ
ก็ตรงนั้นข้างหลังจะเป็นมุก
อ่าเนี่ย
เกาะผนังอยู่
สวยนะ
โชว์หลังหลังโชว์ลายหลัง
ค่ะ cockatiel ก็มีให้เลือกกันเยอะนะคะ
มีที่ร้านมีค่อนข้างเยอะนะตอนนี้น่าจะมีเป็นร้อยตัวครับมีเยอะเยอะมากครับผม
ค่ะ ค่ะ
พวก white face ก็สวยหลายตัว
ค่ะ
อืมชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้วอิเล็กตัสเพศเมียนะครับผมอายุสองปีกว่าอันนี้เชื่องจับเล่นได้โตจากลูกป้อนครับค่อนข้างเชื่องมาก
ค่ะ
อายุสองปีกว่า แข็งแรงอ้วนตับเลยอันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ
ค่ะ
ลดพิเศษสำหรับลูกค้าทางช่องสามารถแจ้งเข้ามาได้ครับเดี๋ยวมีราคาพิเศษสุดๆให้ครับผม ถ้ามารับเองก็เดี๋ยวมีมีราคาลดให้อีกครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็น pied apple นะครับผม จะเป็น red pied แต่ไม่ถึงกระแดงมากจะมีพ่อแม่หนึ่งคู่แล้วก็จะมีลูกอยู่สองตัวอันนี้ราคาคู่ละ สี่พัน บาทครับผม มันจะเป็นสาย red pied สังเกตดูแก้มก็จะแดงๆหน่อยครับ ขอบตาขอบ ขอบตาก็จะแดงๆหน่อยขน พ่อแม่ก็จะแดงหน่อยแต่ลูกลูกบางตัวที่ได้มาก็ค่อนข้างแดงเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่จะอยู่ด้านล่างด้านหลังสองตัวครับอันนี้จะเป็นลูกที่อยู่ด้านหน้า
เชื่องเหรอครับ
เชื่องครับเชื่องครับ อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนก zebra giant นะครับผมเป็น zebra พันธุ์สายพันธุ์ใหญ่ อ่าตัวผู้ค่อนข้างเยอะ อันนี้ราคาพิเศษตัวละสามร้อยบาทครับผม ตัวเมียมีน้อย
ตัวตัวใหญ่มากเลยพี่
ตัวค่อนข้างใหญ่มากครับ เท่าเท่าเกือบเท่านกกระจอกเท่าเท่านกกระจอกไม่ใช่เกือบเท่าครับ
เอ๊ะสังเกตยังไงพี่ตัวตัวเมียครับพี่ตัวเมียสังเกต
สมัยก่อนตัวละหลายพัน ตัวเมียจะมาไม่ไม่มีแก้มก็จะเป็นขีดจะเป็นขีดอย่างเดียว ชุดนี้ก็จะเป็นนกโนรีนะครับผมจะมีสองชนิดก็คือมีโนรี rainbow แล้วก็มี ornate นะครับผมอันนี้ราคาคู่ละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเป็นนกอายุปีกว่าครับ เชื่องทั้งสองตัว เชื่องทั้งสองตัวเลยครับผม
ราคายังไงอะคะพี่
หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับคู่นี้ครับผม
ค่ะ โอ้โห โอ้กำลังจะกินกันเลยเขาก็กินได้ทั้งผลไม้แล้วก็
ใช่ใช่ ใช่ครับ ธัญพืช
ธัญพืชด้วย
ครับผมเม็ดทรงเม็ดสีก็กินได้หมดครับ
ค่ะ แต่หลักๆเขาจะชอบผลไม้มากกว่าไหมพี่
ใช่ครับหลักๆโนรีก็จะชอบผลไม้เป็นหลักอยู่แล้วครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกกระจอกชวานะเป็นนกรุ่นอายุประมาณสามเดือนครับผม สามถึงสี่
ค่ะ
เดือนสีจะเริ่มลอกแล้วบางตัวยังไม่เต็มอันนี้ราคาเริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับก็คือสี
ค่ะ
normal แล้วก็จะเป็นสีขาวกับสี silver แล้วนั้นราคาตัวละสองร้อยบาทครับผม
ค่ะ
ราคาก็ตามสีครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นนก zebra finch เป็นนกอ่า normal นะครับผม จะมีหลากสีมีตัวผู้หน้าดำแล้วก็สีน้ำตาล อันนี้ราคาตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ อาทิตย์นี้ก็เหลือน้อยครับเหลือไม่เยอะเพราะมีลูกค้ามาคัดไปเยอะเหมือนกันสีสวยๆ
ค่ะ แต่ก็จะมีเข้ามาตลอดนะคะ
ตัวอกดำๆข้างหน้า ที่ร้านมีเข้ามาตลอดครับราคาก็ไม่แรงครับราคาก็อยู่ราคาประมาณนี้ครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นนกหงส์หยกฮอลแลนด์เป็นนกโตประมาณ ห้าหก เดือนครับอันนี้ให้ไข่มาแล้วก็มีค่อนข้างหลากสีราคานี้ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผมราคาก็ไม่แรงครับ
ค่ะ ตอนนี้ถือว่าหงส์หยกมีมาเยอะไหมพี่
ใช่ที่ร้านมีมาเยอะเมื่อเช้าก็มีซากุระด้วยนะ
อ๋อ แต่ลูกค้ารับไปแล้ว
ใช่ลูกค้าเอาไปแล้วครับเมื่อเช้า
ซากุระราคาเท่าไหร่อะคะ
ก็ราคาหน้าร้านก็ขายอยู่หกร้อยบาทเหมือนเดิมครับผม
ค่ะ อันนี้ก็ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ
ใช่ครับผมมีตั้งเริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทก็มีครับที่ร้านจะมีค่อนข้างเยอะหงส์หยกมีค่อนข้างเยอะทุกอาทิตย์ครับผม
ค่ะ หนึ่งร้อยก็คือนกวัยรุ่นเหรอคะพี่
อ่าหนึ่งร้อยใช่ก็จะเป็นนกนกรุ่นนกนกลงรังประมาณสามเดือนสองเดือนกว่าสามเดือนครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นไซส์โตพร้อมทำพันธุ์ก็ประมาณร้อยยี่สิบนะ
อ่าใช่ครับผม
ค่ะ
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนกฟินเจ็ดสีนะครับผมเป็นนกอายุประมาณ หกเจ็ด เดือนครับผมเป็นนกพร้อมทำมีทั้งสีเขียวสีเหลืองราคาก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยบาทครับผมต่อตัวครับราคาไม่แรงตอนนี้
ถ้าสี่ร้อยก็จะเป็นสีเหลือง
ใช่ครับผมสีเขียวก็สามร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ สีเหลืองก็มีเยอะไหมคะเนี่ย
อ่ามีเหลือน้อยก็มีลูกค้ามาคัดไปทุกวัน สีเหลืองจะขายง่ายกว่าเพื่อนครับช่วงนี้
ค่ะ ลูกค้าจะนิยมสีเหลืองเหรอคะ
ใช่ครับผม สีเหลืองจะเป็นที่นิยม
มาคัดไปนี่คือเอาไปเลี้ยงหรือว่าเขาเอาไป
ส่วนใหญ่จะเอาไปเลี้ยงครับ
เอาไปเลี้ยงค่ะ
ใช่ครับผมเอาไปเพาะพันธุ์ครับผม
นึกว่ามาหาไปส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ ส่วนใหญ่จะเอาไปเพาะครับ
ค่ะ เพราะว่าสีเหลืองราคาก็จะสูงกว่านะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวนี้ราคาไม่แรงแล้วก็มันเป็นนกที่สีสันฉูดฉาด
ค่ะ
สีมันสด ขายง่ายครับ ทีนี้ก็จะเป็นนกคีรีบูนนะครับ อันนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะผม จะมี Gloster แล้วก็จะมีธรรมดา แล้วก็จะมี Red Factor แค่ตัวเดียวเอง
ค่ะ
ราคาก็เริ่มตั้งแต่ สามพันถึงสี่พันห้าร้อยนะครับ ถ้าเป็นพวกหัวหมวก Gloster นี่ก็ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท ก็ลดพิเศษสำหรับลูกค้าทางช่องก็สามารถแจ้งเข้ามาได้
ค่ะ
เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผม
ค่ะ
Red Factor ก็เหลือแค่ตัวเดียว
ค่ะ
ส่วนสีเหลืองนี้ก็อยู่ตัวละ สามพัน บาทครับผม สีเหลืองนี่ก็จะมีเป็นคู่อยู่ครับ
แอบเห็นตรงนู้นน่ะ
ใช่ตรงนั้นมีฟักไข่อยู่ตัวหนึ่ง
เขาเนี่ยค่ะ ทางซ้ายสุดอ่ะ
ใช่ครับ ด้านซ้ายสุดอยู่ในถ้วยอ่าพรีมิก
อ๋อ ค่ะ
ก็จะมีไข่อยู่
เขาฟักไข่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับจะฟักไข่อยู่
อ๋อ เราจะกวนเขาไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจกี่ใบนะครับจะไปฟักในถ้วย
อ๋อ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 นั่นค่ะ
นั่นเนี่ยแอบอยู่ในข้างบนนะ
อ่าแอบอยู่ในถ้วยอะค่ะอ๋อ
จะมีไข่อยู่ครับ
ฟักอยู่ ค่ะ โอ้
จะไม่ค่อยตื่น
อ่า ไม่ตื่นเขาเขากำลังฟักอยู่อะเนาะ ค่ะ โอ้นี่ก็ให้เขาฟักกันเลย
ใช่ครับผม
ค่ะ
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนกเขาแฟนซีนะครับผม เป็นเกล็ดแก้วเป็นด่าง อันนี้เป็นนกนกเขาเสียง เป็นนกเขาใหญ่นะครับผม อันนี้ราคาตัวละห้าร้อยบาทครับราคาพิเศษ
ค่ะ
เป็นนกพ่อแม่เลยชุดนี้ก็มีไข่ร่วงมาสองสองสามใบแล้วครับเมื่อเช้า
อ๋อเริ่มไข่กันแล้ว
ใช่เริ่มให้ไข่กันแล้วครับผม
ค่ะ
สวยๆด่างสวยๆแล้วก็นิ่งๆไม่ตื่นด้วยครับ
ค่ะ
ราคาพิเศษก็ตัวละห้าร้อยเองครับ ก็ไม่แพงครับผม
สวยมากเลยครับเนียน
ใช่ครับค่อนข้างสวยครับ แล้วนกนิ่งด้วยไม่ไม่ค่อยตื่น
อันนี้ก็เปิดกรงเหมือนกันนะคะเนี่ย แอบแอบเปิดเลยนะคะเนี่ย
ใช่เปิดกรงถ่ายครับนกที่ร้านจะเชื่องหมดครับ
ค่ะ เริ่มไข่กันแล้วนะ มีเข้ามาตลอดนะคะพี่
อ่าที่ร้านมีเข้ามาตลอดครับผม จะมีลูกฟาร์มมาส่งให้ตลอดครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกเขาเขาเทศเขาแขกด่างนะครับผม อันนี้ค่อนข้างสวยราคาก็ไม่แรงราคาตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มีไข่แล้วให้ไข่แล้วด้วยชุดนี้ครับ
อ๋อไข่แล้วนะคะเนี่ย
ใช่ครับผมบางตัวก็เริ่มให้ไข่นะครับ
ค่ะ
ดูเท้าแดงๆส่วนใหญ่จะเป็นนกโต
ค่ะ
ขาแดงๆครับ
อ๋อ สังเกตจากตรงนี้
ใช่ใช่ถ้าขายังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่จะเป็นนกอ่อนๆครับดูง่ายครับพวกนี้
แล้วเพศผู้เพศเมียล่ะคะพี่
เอ่อต้องจับตะเกียบครับตัวผู้ก็จะมีตัวขนาดเอ่อค่อนข้างใหญ่กว่าตัวเมียนิดนึง
จับตะเกียบ ค่ะ อันนี้ก็ถ้าเป็นด่างก็หนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่ครับด่างสวยๆเลยตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมก็มีไข่แล้วชุดนี้
ค่ะ
มีไข่ให้เชยชม
<laughs> อันนี้จะไปฟักไหมพี่
ก็ปล่อยเขาฟักเองได้ครับผมใช่ครับผมพวกนี้ก็ฟักเก่งครับ
อ่ะให้เขาฟักเองได้ ค่ะ
ไข่จะไม่ค่อยเน่าด้วย
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย